ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศศูนย์องศามีภารกิจไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้าทุกคนหลังจากนี้ก็มาแต่งเครื่องทุกคนนุ่งเครื่องไปเฮ็ดงานก่อนสินุ่งเครื่องพี่น้องจะเบิ่งสภาพข้อยนุ่งเครื่องเนาะมื้อนึงนุ่งเครื่องสี่ห้าโตโตน้อยๆเนาะหลังจากนุ่งเข้าก็โตบักใหญ่ๆเลยจ้าเนาะชุดที่หนึ่งผ่านไปชุดที่สองก็กลับมาพี่น้องนั่นก็คือเป็นเสื้อกั๊กต่อมาก็จะเป็นเสื้อแบบนี้พี่น้องใส่สองสามโตปานนั้นก็ยังหนาวหนาวกว่าพี่น้องหลายคนมักถามมาว่าหนาวปานนั้นเจ้าก็ยังทนอยู่ได้เนาะสาวก็จำเป็นแหละพี่น้องก็ได้เฮาอยู่นำคนที่เฮาฮักเนาะถึงสิหนาวกายแต่อุ่นใจก็พอแล้วภารกิจของเฮามื้อนี้ก็คือมาเอาหัวอาหารไปให้งัวที่ทุกคนเห็นนี่เป็นหัวอาหารเนาะจะเป็นหัวอาหารผสมกับข้าวบาเล่การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกก็บ่ได้ยากและก็บ่ได้ง่ายแต่ว่าข้อยโชคดีอย่างหนึ่งก็คือพ่อแม่สามีเขาฮักเฮาเขาดูแลเขาเอาใจใส่เฮาดีบางคนเนาะที่เขาเจ้ามาอยู่เขาเจ้าอยู่คนเดียวเนาะผัวก็ไปเฮ็ดเวียกเขาแฮ่งสิลำบากกว่าเฮาเนาะสำหรับข้อยก็คือเป็นอันที่ว่าอยู่ได้พี่น้องบ่ถึงขั้นลำบากแล้วก็บ่ถึงขั้นทุกข์ยากเหลือเกินเฮาอยู่ได้เนาะคิดซะว่าคนที่เขาเจ้ามาก่อนเฮาน่ะพี่น้องบางคนนั่นน่ะเขาเจ้ายิ่งมีภาระหลายกว่าเฮาเนาะคือข้อยก็มีภาระส่ำนี้ก็ถือว่าบ่ได้ยากบ่ได้หนักหนาสาหัสอิหยังแล้วอีกอย่างข้อยก็โตคนเดียวบ่มีลูกบ่มีเต้าบ่มีภาระหน้าที่จะต้องส่งเงินส่งคำกลับบ้านแม่ข้อยก็ตายตั้งแต่น้อยแล้วพ่อข้อยก็หนีไปเอาเมียใหม่เนาะอีกอย่างหนึ่งข้อยก็ใหญ่มาอยู่กับญาติพี่น้องอยู่กับป้ากับลุงเนาะตอนที่ข้อยยังน้อยข้อยก็ช่วยเวียกงานเขาเจ้าเต็มที่แล้วตอนที่ข้อยอยู่นำเขาเนาะข้อยคิดว่าข้อยบ่มีอิหยังช่วยเขาเจ้าข้อยก็ช่วยเป็นเหือแรงเขาเจ้าเต็มที่แล้วหลังจากนั้นก็คือข้อยขอมาใช้ชีวิตเป็นตัวของข้อยเองเนาะข้อยบ่ได้มีอิหยังที่ว่าจะต้องไปห่วงหาไปอาวรณ์อะไรอีกต่อไปและอีกอย่างหนึ่งเนาะเขาเจ้าก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังจากข้อยเนาะทั้งป้าทั้งลุงทั้งญาติพี่น้องเขาเจ้าก็โอเคขอให้เจ้าไปใช้ชีวิตสมบูรณ์ของเจ้าเนาะว่าแต่เจ้าบ่มาเป็นภาระบ่มาเป็นห่วงให้เขาเจ้าก็พอโอเคเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือชีวิตข้อยอยู่นี่ก็บ่ได้เลิศหรูบ่ได้สบายดอกพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดหยังเฮาก็อยู่ได้เนาะเขาคนอื่นเขาอยู่ได้เฮาก็อยู่ได้เนาะและอีกอย่างหนึ่งน่ะเฮามาอยู่บ้านเมืองเขาเฮามาใหม่ซี้สิให้มัน perfect สิให้มันสมบูรณ์แบบเนาะสิให้มันมีเงินมีคำคือคนอื่นก็บ่ได้เพราะว่าผัวเฮาบ่ได้รวยสามีเฮาบ่ได้รวยหลายคนก็มักเว้ามาว่าเออมีฟาร์มบักใหญ่ๆเป็นหยังเขาคือบ่ให้เงินเฮาใช้เนาะข้อยก็บ่ได้เดือดร้อนเดือดร้อนอิหยังหลายพี่น้องพ่อสามีเลาก็ให้เฮาใช้อยู่ถึงสิบ่หลายแต่ว่าข้อยก็มีค่าใช้จ่ายของข้อยเนาะเพราะช่วงปัจจุบันนี้ข้อยเรียนออนไลน์แหน่ข้อยก็จ่ายเองเนาะพี่น้องสิ่งที่ว่าข้อยเรียนออนไลน์น่ะก็คือเป็นสิ่งที่เรียนเกี่ยวกับพวกการสร้างรายได้การสร้าง passive income น่ะพี่น้องสร้างทางออนไลน์ซี้นะการเรียนรู้ทางออนไลน์บ่การที่ว่าเฮาซอกรู้ร่ำเรียนทุกคนเฮาก็มีอิหยังสิเรื่องเล็กๆน้อยๆสิเฮาก็จ่ายเองเนาะเฮาบ่จำเป็นจะต้องไปขอเขาแต่ข้อยก็โชคดีอย่างหนึ่งนั่นแหละที่ว่าเขาเจ้าเอาข้อยมาอยู่นี่แล้วได้มาเห็นความเจริญได้มาเห็นประเทศที่พัฒนาส่ำนี้ข้อยก็คือว่ามีความสุขแล้วเนาะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเฮาอยากมั่งอยากมีอยากได้หลายกว่านี้เฮาก็หาเองเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้มีบุญวาสนาคือเขาเจ้าเนาะที่ว่ามีผัวเลี้ยงมีสามีเลี้ยงสำหรับข้อยเขาเจ้า support ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะชีวิตของเฮาเนาะเฮาก็ บริหารจัดการเองนั่นแหละพี่น้องเฮาสิไปเพิ่งพาเขาหลายก็บ่ได้เนาะวันหนึ่งถ้าว่าเลิกลากันไปจังซี้อย่างน้อยข้อยก็มีความรู้เนาะมีคุณสมบัติมีอาชีพติดโตจังซี้นะเพราะว่าหาเงินได้ทางนั้นทางนี้เนาะทุกมื้อนี้ข้อยก็พยายามเฮ็ดหลายๆอย่างพี่น้องซอกหาช่องทางหาเงินทางออนไลน์แหน่เนาะแล้วก็ซอยเวียกซอยงานเขาเจ้าไปนำทุกๆอย่างเนาะข้อยจะเป็นการเรียนรู้ข้อยขอพ่อสามีเนาะไปเรียนนั่นเรียนนี่ตั้งใจไว้ว่าปีหน้าน่ะข้อยจะต้องสอบใบขับขี่ให้ได้